เกือบไปแล้วไอวา เกือบน็อกแล้ว <laughs> โอ้เต้นใหญ่เลย <laughs>
ไปตรงนี้ โอเคโอเคโอเค ไม่เอาไม่ถูกแบบนี้ลูก
พอเบาๆหนูเล่น
พี่ต้องค่อยๆเล่นลูกหนูยังเล่นไม่หนูต้องปรับแรงหนูต้องเล่นค่อยๆเล่นโอเค
หนูเข้าใจคำว่ามันเล่นไหมลูกมันเล่นแรงเกินไปแล้วลูก
หนูเล่นเกินไปหนูเล่นเกินไปละ เล่นแรงเกินไปไม่ได้พ่อไว้ก่อน
โอ้โหอัญญาทำไมเต้นเก่งเงี้ยคะลูก
โดนทำโทษ
มีคนอื้อแน่ๆเลยมามีว่าเนี่ย
น้องพีตกอู้หายยัง น้องพีเอาพ่อเป่าให้ พ่อนวด น้องพี่ปูปูแน่เลย
โอเค
มาเป่าให้เป่าแขนให้พี่ที เป่ามาพี่ปูปูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อกัดกรามได้ไหม กัดกราม มา น้องพีหนูว่าเล่นแรงสุดเลยลูก
หวายวุ่นวายมากเลย
แล้วกันใดๆได้ มาตรงนี้นะ เนี่ยหูกล้ามใหญ่ละ
ดู ไอ้คนนี้
เบาๆพอแล้วลูกพ่อเหนื่อยแล้วเล่นหมดแรง พ่อกัดกล้ามได้ไหมน่าผมกัดใบหน้า
หนูพอแล้วลูก
โอเคโอเค
พี่นั่งอยู่
ปีนอีกแล้ว
เจ็บแล้ว
น้องพี่ลงมาลูก
หายยัง
เดี๋ยวขอดูข้อความล่าสุดดีกว่านะไม่งั้นมันไม่อัปเดต
แล้วพี่นั่ง เดี๋ยวพี่เอาไปเล่นมั่ง พี่ต้องนั่งอยู่อีกไหม
พ่อจุกของนะ
นั่งสิครับนั่งเฉยๆก่อน
เนี่ยทำแบบนี้ก็ไม่ได้หนูต้องเคลื่อนที่ช้าๆ
ชอบรูปพิธีอยู่บนหลังมามีค่ะน่ารัก
พี่น้องพี่เอาไปเล่น
น้องพี่ต้องเล่นค่อยๆเล่นเล่นเบาๆ
โอเค
พ่อประสบภัยสองสาวจะแข็งแกร่งค่ะ แก้มแตกตลอดไลฟ์คุณดอกไม้นะคะ
Slowly. No.
วาย นั่นไง ขอบคุณค่ะสำหรับเต้าแฝดบำบัดจิตใจ
Slowly
มันเล่นแรงเกินไปเนี่ย
พอเล่นแรงเกินไปไม่เอาเลิกเล่นละเลิกเล่นแล้วเล่นละ Because if you move fast, it's gonna
Hurt any
เล่น เลิกเล่นเลิกเล่นน้องพีพี่ไปนั่งอยู่ตรงนู้นเลยตรงข้ามมุมไป
น้องพีพอลูก
You have to move slow. ไปนั่งมาโอเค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 
น้องพีหนูเล่นแรงแบบนี้วันหลังจะไม่มีคนเล่นด้วย
Your body.
Baby.
นะลูก
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เพราะเล่นกับน้องพีแล้วเจ็บไม่มีใครอยากเล่นด้วยนะ
โอเคโอเค
Body
Yes, you gonna hurt anybody. You can't control. โอเคโอเคโอเคไหนจะตรงไหนจะตรง
You crash.
You have to ฮีโร่เขาแข็งแรงลูก
Right?
ถ้าเป็นซูเปอร์ฮีโร่แกล้งคนอื่นก็คือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวปลอม
เป็น super villain.
โอ้เข่าโดนอันนี้
Slowly. ขอโทษแล้วลูกพี่ที
ซูเปอร์ฮีโร่เขาไม่แกล้งคนอื่นกันหรอกนะลูก
ใช่ แล้วซุป
โอ้
นี่ไม่เท่นะ
Bad boy โดน police
And you
เจ็บมากไหมลูกมานี่มา หายยัง
แต่อย่างนี้ก็หนูก็เป็นผู้ร้ายนะ ไม่ได้นะ เป็น bad boy นะ ไม่ได้
ในคุก
คุกเลย
คุก คืออะไร
คุกคืออะไร คุก
อะไรนะ
ใช่
จับไปเลยไปอยู่ในไหน
อยู่ในคุก
เฮ้ยเท้าเดี๋ยวเหอะ
ไอ้คือแรบอมี่เปิดคุกให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าอะไร
เพราะมันมีเคย
ไอ้คือแรก
ดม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  ดมดม
ไอ้คือแรก
พอ
คือที่ที่เหมือนเป็นบ้านของแบดบอยไม่ดีเลย
ไอ้คือแรก
น้องมาหาบอกว่าชุดแฝดหญิงวันนี้น่ารักมาก
ไอ้คือแรก
นี่ไม่อยากจะบอกเลย
ให้เปิดให้พิธีหน่อยได้ไหม
ชุดแฝดชายเนี่ย
เขาจะ
น้องมาหา
ไป
ให้ดูแล้ว
เอาไม่เปิดให้หน่อยได้ไหมตอนนี้เราไม่ได้เห็นเลย
น้องมาหาพ่อเนี่ย
น้องพีเรา
น้องพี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 แล้วเนี่ย
เปิดให้หน่อยได้ไหมบะมี่
เยี่ยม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 
เปิดให้หน่อยได้ไหม
อ่ะ พี่นุ้ยถอยครับ แหม ไป ก็น่ารัก แต่ว่า อ๋อโอเคอ๋ออยากถอด
ไม่มีใครอยากเล่นกับน้องพีแล้วนะอีกหน่อยอ่ะถ้าหนูทำแบบนี้นะลูก
ไป เพราะว่าเราอยากเปิดเกล
ใช่หนูเล่นเร็วหนูเล่นแรงไป
สีจะหมดแล้วนะลูก
ค่อยๆเล่นสิลูก
เปิดให้หน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ตอนนี้ครับ
เปิดให้หน่อย
มันร้อน น้องพีพี่ทีก็ยังไม่ทันหายเจ็บเลย
ไปอยู่ในที่ที่เสียงดังมากเกินไป
จริงเหรอ
จริงเลยเนี่ยไหน
มาทำเจ็บเพิ่มแล้วเนี่ย แล้วหนูไม่ขอโทษด้วยเนี่ย
ขอโทษดีๆยังป่ะขอโทษมันเปิดแล้วลูก
อยากเปิดเชลบ้าง
โหนาฬิกาเรามันเตือนเลยว่าเสียงดังดีกัน
โทษแล้ว
อย่างไม่มีใครเห็นเลย
มันมีไม่เห็นเลย
แล้วที ไม่มีเขาแล้ว พี่เอาพี่จะมีแป้งเลย พี่อยากดูครูไม่ได้อยากดูครูที่ไม่เคย
เตือนเนี่ยหูจะแตกแล้วเนี่ย
หูจะแตก
มันดังเกินไป ขอโทษดีๆขอโทษดีๆ ขอโทษดีๆก่อน
อยากดูด ไม่ใช่ตอนนี้นะ
โอเค โทษค่ะ แต่พอเราไปดูได้ไหมแบบนี้
ไม่ใช่ตอนนี้ลูก
เพราะอะไร
พี่ทีหนูมาเล่นตรงนี้ไม่ได้ลูกเดี๋ยวเบบีเอาไปกิน พี่ทีเอาไปเล่นข้างนอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ตอนนี้
จ้า อะไรลูกอะไรเอ้ยสมบูรณ์ค่ะ <laughs> สมบูรณ์ค่ะพี่ทีน้องพีเจอแล้ว
อุ้ย
หนูจะทำอะไรคะ
เพราะว่าอะไรทำไมไม่ได้ตอนนี้
เก็บไปเล่นข้างนอก
แล้วเดี๋ยวเบบีอมเปียกหมดนะ
ไปเล่น
ทำไมไม่ให้ตอนนี้มามี
ก็ครับ พี่ทีได้ยินหม่ามีไหมเนี่ยเบบีมาเอาแล้วหม่ามีบอก
ทำไมไม่ใช่ตอนนี้มามี
เพราะว่าหม่ามีบอกเลยหม่ามีไม่ได้อยาก เร็วไปเล่นข้างนอกเลย
โอเคอ่ะ
ตอนนี้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าหม่ามีไม่ให้ดูนอก เนี่ยแล้วทำไมทำให้มันกระจายอย่างนี้ล่ะลูกตอนนี้ครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะหม่ามีไม่ให้ดูตอนนี้ครับ
เพราะว่าอะไร
หม่ามีบอก
พ่อจะไปแล้ว น้องพีไปนั่งตรงหัวมุมเลยไปนั่งตรงมุมเข้ามุม
พี่ทีเอาไป 3 รอบแล้วลูกพอแล้ว
แล้วพี่บอกว่าเพราะว่าอะไร
ก็เพราะหม่ามียังไม่อยากให้ดูครับ
พ่อไปแล้ว
อะไร
พ่อไปเตรียมลงคลิป
นั่นไง
2 ทุ่ม
ยังไง
อู้งี้
เพราะว่าอะไร
ไม่มีคำตอบครับ
เพราะว่าอะไร
หม่ามีตอบไปหลายรอบแล้วไป
ลองไปมุม
ห้ามไป
จะเอาไหมไม่เอาหม่ามีจะเอาไปเก็บ
ห้ามไปห้ามไปห้าม
ลูกพอละ
อ่ะ
เพราะว่าอะไร
พ่อว่าพ่อเลือกลายดีกว่า
เพราะว่า
ห้ามอะไร
ห้ามไปที่มุม
น้องพีอะแหละ เหมือนวันนี้ทิศทางของเราจะเป็นการสร้างดราม่าใช่ไหมลูกใช่ไหม
จะลงไหม ลงมา
นะคะ หนูไม่ชอบใช่ไหม no no ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไป ห้ามไป
อามี ไม่เอาดราม่าไม่เอาไม่เอาดราม่าหนาไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่เอาดราม่า ฮัลโหลเขาพูดฮัลโหลนะเมื่อกี้ อ๋อ หนาไหน อัญญาบอกสิบอกทุกคนสิไม่เอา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 ไม่ เอาดราม่าไม่เอาดราม่าค่ะ โอเค อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ทุกคนพ่อไปก่อนละ บ๊ายบายไอบาพูดซิไม่เอาดราม่าค่ะไม่เอาไม่เอาค่ะ นะ
มันไม่ใช่ของเบบีลูก
โอเคเด็กเล่นกันก็มีแบบ เขาเรียก บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ อะไรอะพลาดพังเป็นธรรมดาทุกคน วันนี้ซื้อน้ำปลาตาเด็กสมบูรณ์